พุทธะเป็นผู้ที่รอบรู้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกท่านตรัสรู้มาแล้วท่านมาบอกความจริงทางสัจธรรมความจริงของชีวิตของโลกให้เรารู้เพราะฉะนั้นท่านได้แจกแจงความจริงทั้งหมดทุกแง่ทุกมุมเอาไว้ครูชี่จะมาพูดถึง พุทธะได้บอกในแง่มุมหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในชีวิตเราหรือในโลกเรานะในโลกเราเนี่ยมันก็คือเกิดจากเหตุที่อาศัยอิงกันและการเกิดขึ้นที่พุทธะเรียกว่า ปฏิจจสมุปปนธรรม ครูชี่ขอยกยกตัวอย่างคำพูดพุทธะเพื่อเพื่อนๆได้ได้เข้าใจคำพูดของท่านว่าท่านบอกว่าอานนท์ความทุกข์นั้นเรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่ อาศัยปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดขึ้นซึ่งอันนี้แหละเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมแล้วท่านก็ได้พูดต่อว่าความทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยอะไรเล่าความทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยคือผัสสะ ผัสสะคืออะไรผัสสะก็คือ ความกระทบกันของตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งก็คืออะไรก็คือสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินได้กลิ่นได้รับรู้รสได้สัมผัสทางกายได้รับรู้ความรู้สึกทางใจทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ดังนั้นความทุกข์มันก็มีเหตุเกิดก็คืออะไรก็คือผัสสะ ดังนั้นครูชี่ก็จะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเราไม่อยากที่จะมีความทุกข์ อะไรมากมายแล้วก็อย่าไปรับรู้ในสิ่งที่มันจะทำให้เราเกิดทุกข์ตรง